วิธีการบริหารเวลาสำหรับคนวัยเกษียณนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ คุณจะต้องตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนวัยเกษียณนะคะ คุณจะต้องตั้งเป้าหมายใหม่ค่ะ เช่น คุณอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการเป็นอาสาสมัคร การเดินทาง การสร้างทักษะใหม่ ๆ ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ คุณจะต้องรักษากิจวัตรประจำวันของคุณนะคะทำกิจกรรมที่สำคัญค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะทำประโยชน์ให้สังคมค่ะ มีสายสัมพันธ์ทางสังคมนะคะทำกิจกรรมทางสังคมอยู่กับคนที่คุณรักค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ เรียนรู้และเติบโตนะคะ ช่วงวัยเกษียณเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณจะทำงานอดิเรก เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทำให้จิตใจของคุณเฉียบแหลม และรู้สึกดีกับตนเองค่ะ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายค่ะ ดูแลตนเองค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ ใช้เวลาทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะ เดินเล่น ออกกำลังกาย ทำสวน ทำงานศิลปะ เป็นต้นค่ะ